ร้อน ทำอะไรทำเลยไม่แดกแล้ว อีกสิบนาทีหนูลงแล้วนะคะ ไม่ต้องมาใกล้
อะไร
ไป ออกไป
อะไร
จะมาใกล้ทำไม ไม่ตีหรอกพี่ไม่เคยตีหรอกไม่เคยตีใครด้วย ไม่ต้องแต่ไม่ชอบมาเล่นกับความรู้สึกอะคอยดูนะ
เออเดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้
ไม่หายโกรธจริงด้วย
เดี๋ยวเอามาให้
มันไม่ได้ตลกเลยนะไอ้ขัดคนกินเนี่ย แม่งคนไลฟ์อยู่ก็ทำให้เสียเวลาอยู่ได้ บิงกาลาบาเลย พยายามเย็นแล้วแต่มันเล่นเยอะเกินนะ หรือว่าเย็นแล้วไม่อยากอะไรแล้ว เล่นเยอะ คนคนไลฟ์อยู่แบบมันไม่น่ามาขัดมาอะไรอ่ะ คนเขาก็ทำงานปะไม่ได้แบบ เกเรไปที่อื่น
เธอ บอกกับฉันว่าเธอจะรักแม้นานเท่าไรจะมีเพียงแค่เราไม่มีอะไรมาแยกทางแต่ฉัน ยังเชื่อใจเธอเสมอ
ไม่เอาอ้วงคร
แม้วันที่เธัอได้เดิน
บขอโทษครับขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ทิ้งไว้นานขอโทษนะ
จากฉันไป ไม่มีแม้คำบอกลาสิ่งที่ฉันคิดนั้นมันไม่เป็นดังฝัน สิ่งที่เคยหวัง ต้องพังทลายเมื่อเธอนั้นหายไป ฉันยังคงคิดถึงเธอไม่ว่าจะนานแค่ไหนจะรักเธอทุกวินาทีที่ฉันยังหายใจ เจ็บปวดสักเท่าไร ที่ฉันไม่ม
พี่เวนโจขอบคุณครับ
ีความหมายสุดท้ายหัวใจ ต้องเจ็บช้ำ นอนหลับตาก็ยังคงเห็นภาพเธอไม่เคยเลือนลางยามค่ำคืนจะยาวนานสักเท่าไหร่ เธออยู่ตรงนั้นมีความสุขไหม เธอคิดถึงฉันหรือเปล่า
ไม่สนุกเลยเนาะ ไม่สนุกเลยเนาะ
ฉันคิดถึงเธอสิ่งที่ฉันคิดนั้นมันไม่เป็น
ไม่รู้ว่าต้องการอะไรต้องการไม่ขัดหรืออะไรไม่รู้เหมือนกัน
สิ่งที่เคยหวัง ต้องพังทลายเมื่อเธอนั้นหายไป ฉันยังคงคิดถึงเธอไม่ว่าจะนานแค่ ไหนจะรักเธอทุกวินาทีที่ฉันยังหายใจ เจ็บปวดสักเท่าไหร ที่ฉันไม่มีความหมายสุดท้ายหัวใจ
ไม่มีอะไรแล้วค่ะพี่มุ
ต้องเจ็บช้ำ
ไม่น่าตื่นมาดูวันนี้เลยขอโทษด้วยนะคะขอโทษด้วยนะคะเมียค่ะ ขอโทษนะขอโทษทุกคนด้วย เขาจะไม่ทำอีก
คิดถึงเธอไม่ว่าจะนานแค่ไหนจะรักเธอทุกวินาทีที่ฉันยังหาย
ใครเป็นไรอ้วนไม่รู้ไม่ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร
เจ็บ
ไม่มีอะไรค่ะ
ปวดสักเท่าไหร ที่ฉันไม่มีความหมายสุดท้ายหัวใจ ต้องเจ็บช้ำ
ไม่งอแงค่ะ ไม่งอแงแล้ว
ฉัน
เดี๋ยวออมลงแล้วนะน่าจะไม่ถึงน่าจะไม่ถึงออกสามชั่วโมงอ่ะ
เธอไม่ว่าจะนานแค่ไหนจะรักเธอ
อีกห้านาทีเดี๋ยวออมลงแล้ว
ทุกวินาที ที่ฉันยังหายใจ เจ็บปวดสักเท่าไหร
stream ไหมไม่รู้เหมือนกัน
ที่ฉันไม่มีความหมายสุดท้า
ไม่รู้เหมือนกันดูก่อน
ย หัวใจ ต้องเจ็บช้ำ
ไปหาอะไรทานด้วยนะครับ ครับพี่จิน ครับพี่ออมแต่น้องไอซ์ขอบคุณครับ
ยืนรอความหวังกับท้องทะเลที่ว่างเปล่า ตั้งแต่ค่ำยันเช้าก็ไม่เห็นหน้าเธอ ยังอยู่ตรงนี้ยังรอคอยเธออยู่เสมอ อยากบอกกับเธอว่าฉันรักเธอสุดหัวใจ
เลิฟ
ได้ยินไหม
ออมมี อะไรครับ
ได้ยินไหม ทำงานรักใหญ่สร้าง รอคอยสามี กลับ ก่อนตะวันลาลับ
ไปหาอะไรกินให้เรียบร้อยนะไม่ขึ้นเสียงกันนะ
สัญญาจะกลับมา หากัน
ไม่ขึ้นแล้วค่ะจะไม่พูดอะไรเลยสักนิด ไม่พูดไม่ขอพูดไม่อะไร ไม่อะไรด้วย
แต่ไม่เป็นอย่างนั้น
ไม่ชอบด้วย <laughs>
สามีเธอหายไป แล่นเรือออกไป
เล่นครั้งแรกให้มันรู้
ทะเลไกลสุดสา
เล่นครั้งที่สองให้มันรู้เล่นครั้งที่สามมันเยอะไป
ยตา เขาไม่กลับมา
อย่ามาเล่นกับความรู้สึก
ตามสัญญา แต่ฉันก็ยัง
เข้าใจออมนะคะ
รอ ยืนรอความหวังกับท้องทะเลที่ว่างเปล่า ตั้งแต่ ค่ำยันเช้าก็ไม่เห็นหน้าเธอ ยังอยู่ตรงนี้ยังรอคอยเธออยู่เสมอ อยากบอกกับเธอว่าฉันรักเธอสุดหัวใจ
เดี๋ยวลงแล้ว อืม
ได้ยินไหม
เหลือสามนาทีเดี๋ยวลงแล้วนะคะ
เสียงหัวใจ ของคนรอ
ไปหาขับรถเล่นดีกว่า
Waiting for hope in A C.
สบาย หายไปไหนมา